ส่งกำลังแรงลืม <laughs> หลายพูดครับผมสวัสดีนะจ้า สวัสดีจ้า สันพลบ้านบ้านบ้านนะ สันพลบ้านกำลังบ้านบ้านการเกษตรครับ ทักทายเด้อจ้า ของวัชรี สวัสดีครับผม เอาไหมครับผม ตกไลฟ์ก็บ่ได้ตกเด้อครับ อินเทอร์เน็ตข่อยมันบ่ดีครับผม มื้อนี้เนาะครับเนาะ ก็อย่าว่ากันนะครับเนาะ ได้ฤาษี ไอ้ที่คักนะครับนะ โอเคครับผม <laughs> ว่าไปนะครับเนาะ มาส่งกำลังแรง รอพูดคุยกับเพื่อนๆของเขานะครับเนาะ อาจจะเอามาเยี่ยมเยียนทักทายเป็นกำลังใจให้กันตรงนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีน้องพัชชานะ เบิ่งว่าครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม น้องวัดอีกาขนมไทยนะครับเนาะ วันนี้กำลังทำขนมอยู่ อาจจะยังไม่มีขนมมาฝากนะครับเนาะ มาฝากแล้วครับ ยังบ่ทันทำหน้าที่เจ้าของครับ ปิดหน้าจอครับผม ปิดหน้าจอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เปิดไมค์ครับผม หามีรหัสก็ใส่รหัสเข้าไปเรียบร้อยนะครับเนาะ หน้าจอมันจะขึ้นช่วงเที่ยงก็ได้ <laughs> ผมทักทายครับผม ผมว่าก่อนไปให้ใจไว้ละเด้อ ท่านทักทายสวัสดีคุณนัญญนาครับผม คุณสุภาไสครับผม เม่นได้บ่ มันก็สำหรับผมว่ามันจะได้อยู่มั้ง แต่ว่าที่แน่ๆก็อยาก ช่วงนี้ผมรอตรวจสอบอยู่ ก็คือบ่อยากให้มีหยังเลย หรือไปเห็นอะไรอยู่หลังบ้านเรานะ ก็เฮาก็เฉยๆ ก็นึกว่าเพิ่นเข้ามาส่องเบิ่ง มันบ่แม่นครับ นั่นแหละครับ ตัวแฝงเพื่อที่จะเข้ามาควบ ให้กำลังแรงใจเด้อจ้า ขอบคุณครับผม หัวใจให้เราจักดวงก่อน เพื่อจะได้เห็นดวง เพื่อจะได้เห็นดวงตา น้องทำงานอยู่จ้าครับผม เข้าใจนะ ตัวซอยหลายอยู่ครับผม ตัวซอยก็บ่สามารถที่จะเข้ามาได้ครับ เนื่องจากคอมเมนต์เข้ามาให้ดีใจเนี่ย เพราะว่าผมบ่เห็นคอมเมนต์ คอมเมนต์เราทำยังไงครับเนาะ เราเฮ็ดลองเบิ่งครับ เห็นครับ คอมเมนต์ลอยมาเต็มเลยนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม นี่แหละคือการที่เราจะเห็นคอมเมนต์ โอเคครับผม ให้กำลังแรงใจกันไปครับผม ช่วงนี้นะครับเนาะ เยี่ยมเยียนนะครับเนาะ ฝนกำลังมาครับผม ว่าซั่นเพิ่นว่าน้องเอวว่าครับผม โอ้ยเนาะครับผม คอมเมนต์มันคือแล่น ฝันลมๆแล้งๆนะครับเนาะ ยามหลับบ่ฝันครับ ฝันยามมื้อเว็นนี่แหละครับผม ฝันแบบลมๆแล้งๆนะครับเนาะ แล้วมันเป็นเราฝันเป็นตุเป็นตะ ฝันเป็นเรื่อง ได้ดวงใจมาสองดวงแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีพี่สกุลร้อยอองลองครับผม เกือบล่ม ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเนาะ แล่นหลายบ่ครับผม โอ้ยเนาะครับเนาะ เป็นแต่เพื่อนนะครับเนาะ ถ้าหากคอมเมนต์เยอะๆเร็วๆนะครับเนาะ ก็จะไปกับคอมเมนต์นะครับเนาะ คนใต้สิฟังออกก็เนาะ ก็อีตนคนอยู่ ทักทายรอบห้องครับผม ว่าซั่นเพิ่นก็เลยบ่รู้ว่าจะพิมพ์เข้ามาได้จังไดนะครับเนาะ ตอนนี้ก็รอเพื่อนๆเพิ่นทักทายเข้ามาก่อนว่ามันจะเห็นคอมเมนต์บ่ ถ้าบ่เห็นจริงๆก็บ่สามารถที่จะทำตรงนี้ได้นะครับเนาะ โอ้ย นั่นแหละ เจ้าไปญาติเน็ตข่อยจังน้อย เน็ตข่อยก็จะหลุดนี่ เน็ตมันหน่อยเนาะกะจ้า อ้าว ขอบคุณหลายๆ ข่อยเงือดเจ้าเด้ ข่อยรับ เพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกคนเห็นบ่ครับ ใจดีบ่ ใจดีครับ ใจกว้างบ่ กว้างครับ มาอยู่ตรงนี้ต้องใจดีใจกว้างนะครับเนาะ แล้วก็จะรู้จักเผื่อแผ่ทุกอย่างครับ อยู่ร่วมกันได้เนาะ อาจ้า สวัสดีจ้า มาใหม่จ้า ว่าซั่นเพิ่นมานะครับเนาะ ดวงตาบ่เปิดครับผม <laughs> หลังจากหน้าจอ หลังจากบ่เห็นคอมเมนต์เพื่อนครับผม แล้วก็เข้าแก้ ใช่ว่าเพิ่นเว้าปุ๊บจะเอาไปใส่ปั๊บ เพิ่นเว้าปุ๊บก็คือเอามาวิเคราะห์ เอามาคิด เอามาทำกับประสบการณ์ของเฮาที่มีอยู่ครับ วิเคราะห์เบิ่งว่ามันมีเหตุเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าไปใหม่ครับ ถ้ามีรหัสก็ใส่รหัสเข้าไปปุ๊บ มันจะขึ้นคำว่าพักกับพักหน้าจอกับดำเนินการต่อ เรากดดำเนินการต่อเข้า เฟซเฮา ควบคุมตัวของเฮา แล้วเข้ามาเพื่อที่จะหวังดีหวังร้ายก็อยู่ตรงนั้นครับผม เพราะนั้นเฮาป้องกันครับ มันไม่ใช่ตัวตนของเรา เคสครับ มาจากไสบูครับ เคยใช้ครับ สมัยก่อนครับ สมัยก่อนที่เรายังใช้อยู่นะครับเนาะ ถ้าวันใดที่เราไปเปิดเครื่องนั้นขึ้นมาครับ มันจะเป็นอีก แบ่งปันให้เฮานะครับเนาะ ก็เป็นสาระอันดีๆนะครับเนาะ มีเหตุผล ฟังแล้วฟังขึ้นครับผม ผมก็เลยนำมาปฏิบัติเพื่อที่จะไปต่อครับ หลังจากที่ผมเข้าไปเห็นอยู่นี่ครับ ไปเห็นเฟซบุ๊กหรือไปเห็น นี่ข่อยก็ใส่นำเจ้า ยามข่อยมีเจ้าก็ใส่นำข่อย ปันกันนะครับเนาะ มีการปันกันครับ ฮักกันแพงกัน บ้านใกล้เฮือนเคียงครับผม <laughs> ใช่ครับผม คุณนายนาครับผม สวัสดีครับผม ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ คุณนายนาลาวกะบ่สะดวก มื้อเช้านี้เพิ่นอยู่คลินิกครับผม ตอนอยู่เปิด เพื่อนๆ เพิ่นก็อาจสิเข้าใจครับ เราอาจจะสุขภาพร่างกาย เราเป็นปุถุชนคนธรรมดานะครับเนาะ มีเจ็บมีไข้มีป่วยเป็นเรื่องปกติครับผม มันน่าหลุดครับ ขับไปใกล้ๆครับ ตกหลุมปุ๊บ เหวี่ยงไปเลยครับ ปรืด ขาดไปต้นนึง ข้อแขนนี่นะ <laughs> นั่นแหละครับผม ความผิดพลาดเจ้าของกับบ้าน ตะลืม <laughs> หลายคนครับผม สวัสดีนะจ้า สวัสดีจ้า สันพลบ้านบ้านนะ สันพลบ้านบ้านบ้านการเกษตรครับ ทักทายเด้อเจ้า คุณวัชรี มันน่าหลุดครับ ขับไปใกล้ๆครับ ตกหลุมปุ๊บ เหวี่ยงไปเลยครับ ปรืด ขาดไปต้นนึง ข้อแขนนี่นะ <laughs> นั่นแหละครับผม ความผิดพลาดเจ้าของกับบ้านเนาะ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมันอารมณ์ครับผม อินเทอร์เน็ตล่มครับ นี่แหละครับผม ชีวิตครีเอเตอร์นะครับเนาะ เข้ามาเป็นครีเอเตอร์กะมาใหม่ เพิ่นกะบ่ให้ผมเห็นคอมเมนต์ครับผม ผมก็เลยออกครับผม ทำหน้าที่เจ้าของที่เฮาเคยแบ่งปันหมู่ว่า การที่เราเข้าเปิดหน้า ผมเป็น บางทีอาจจะเป็นนำตัวนี้นำ ว่าซั่นเพิ่นมาสิกะเว้าให้ฟังซื่อๆ ตามเพิ่นล่ะ เพิ่นก็ยังเว้าได้ เฮาก็สิเว้าได้คือกันนั่นตั๊ว <laughs> ลองเบิ่งครับผม ทักทายเข้ามาก่อน น้องลี่ก็คือเงียบไปเนาะ หรือจั่งใด หรือเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ครับผม ผมก็บ่เห็นนะครับเนาะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับเนาะ อาจจะเห็นเนาะ อาจ้า สวัสดีจ้า มาใหม่จ้า ว่าซั่นเพิ่นมานะครับเนาะ ดวงตาบ่เปิดครับผม <laughs> หลังจากหน้าจอ หลังจากบ่เห็นคอมเมนต์เพื่อนครับผม แล้วก็เข้าแก้ บอกว่าดำเนินการต่อ เพราะตอนนั้นเราพักหน้าจอไปนะครับเนาะ มันคือการพักหน้าจอแล้วเราเข้ามาเราจะเห็นเพื่อนๆ แล้วจะเพื่อนๆเขาจะเข้ามาให้กำลังแรงใจนะครับเนาะ นี่ด้วยครับผมว่าจะไลฟ์ครึ่งชั่วโมงนะครับเนาะ 37 นาที วันนี้ขอจบไลฟ์ไว้แค่นี้นะครับเนาะ เพราะว่าผมตกไลฟ์ไปรอบหนึ่งแล้ว ขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับการเข้าชมครับเนาะ ขอให้ข้อมูลดีๆกับเพื่อนๆเข้าไปนะครับเนาะ คุณชุติกรบอกว่า สวัสดีจ้า คุณสุภชัยครับ ทักทายเราไว้ครับผม คุณสุภชัย อัชชาจิรานวัฒน์นะครับเนาะ เพิ่นกะเป็นจังไดเนาะ น้องลีข่อยครับผม ข่อยก็คือบ่เห็นคอมเมนต์อยู่ ข่อยก็เห็นเบิดละเด้อ ไปละ <laughs> เอา เบิดละ ไปซั่น ถ้าบ่เบิด สี่ หรือไปเห็นอะไรอยู่หลังบ้านเรานะ ก็ต้องเฮาก็เฉยๆ ก็นึกว่าคนเขามาส่องเบิ่ง มันบ่แม่นครับ นั่นแหละครับ ตัวแฝงเพื่อที่จะเข้ามา ควบครับ ข้างล่างบอกว่าเคินเขากล้องนะครับ น่าจะบ่เห็นคอมเมนต์นะครับเนาะ ตอนนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมปิดหน้าจอนะครับเนาะ ทดสอบกับน้องลี่แล้วครับผม ผมบ่เห็นคอมเมนต์นะครับเนาะ บางทีเขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ตรงนั้นนะครับผม เคลียร์คือกันครับผม สำหรับผมแล้วบ่ลบเคลียร์เด้อครับเด้อ ผมบ่ลบคลิปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วครับผม ทักทายน้องแอลครับผม น้องทุเรียนครับผม ทักทายเด้อจ้า สวัสดีเจ๊สังวาลย์พร้อมตุ๊กไหลโหดนะครับเนาะ ทักทายคุณนายนาเด้อ สันเพิ่นมานะครับเนาะ ยายตันนะครับ สวัสดีเด้อจ้า อย่าญาติเน็ตกันแหม เน็ตมันหน่อยเนาะครับเนาะ สวัสดีเด้อจ้า พี่วริกานะครับเนาะ พี่ใส่เน็ตไปละ เน็ตพังครับ พูดออกไปที่บ่เข้าอกเข้าใจ หรือฟังแล้วอาจจะบ่ม่วนก็เขาว่าถิ่มมันไปตรงนี้นะครับเนาะ แล้วก็ขอโทษ AI เฟซบุ๊กแล้วครับ คุณชุริกรนะครับเนาะ ก็พยายามที่จะเคลียร์ตัวเองนะครับเนาะ บางทีไปเคลียร์คลิปเคลียร์หยังเคลียร์ลบคลิปสารพัดสารเพทำลงไปนะครับเนาะ เพื่อที่จะไปเข้าไปคุยในไลฟ์สดของคุณหนุ่มพัฒน์ คุณณัฐชัยนะครับเนาะ คุณณัฐชัยครับผม บ่แม่นคุณสุภชัย คุณสุภชัยครับผม เพิ่นก็มีประสบช่วงเที่ยงก็ได้ <laughs> ผมทักทายครับผม ผมว่าก่อนไปให้ใจไว้ละเด้อ ท่านทักทายสวัสดีคุณนายนาครับผม คุณสุภชัยครับผม คำว่าไม่ใช่ของเราครับผม ติ๊กเอาเก็บออกไป ติ๊กเก็บออกไปครับ ถ้าเป็นของเราก็เก็บออกครับผม ให้เหลืออยู่ตัวเดียวครับผม หามีอยู่ไปเซ็งอยู่ในหลัง ออกหมู่ไปเนาะครับเนาะ คือจังเปิดบ้านมาแล้วบ่เห็นคอมเมนต์ครับ กะดำมืดดำซุ่มดำแลไปเนาะครับเนาะ กะเพื่อนๆ เฮาบ่ฮู้เด้ว่าสิเฮ็ดจังใดครับ สิลงกันอยู่หลังบ้านเนาะครับเนาะ เขาให้กำลังใจกันอยู่ด้วยดีเสมอมาครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับ ลุงดุยเข้ามาให้กำลังแรงใจบนหน้าไลฟ์วันนี้นะครับเนาะ มีโอกาสรอพูดคุยกับเพื่อนๆ ของเฮานะครับเนาะ อาจจะเอามาเยี่ยมเยียนทักทายเป็นกำลังใจให้กันตรงนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีน้องพัชชานะ แป๊บหนึ่งหิวข้าว คุณเจสังวานว่าครับผม เจสังวานบอกว่าหิวข้าวว่าแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ ขอบคุณครับผม เจ้าพี่อ้อยมาให้กำลังแรงใจครับผม พี่อ้อยสวัสดีจ้า มาเพิ่มพลังบวกนะครับนะ วีบ่ได้ตกไลฟ์เด้อครับผม ตั้งค่าครับผม สวัสดีนะจ้า คุณนายนาพาเรา ท่านพี่อ้อยทักทายนะครับเนาะ สวัสดีนะคุณนายนาพาเราทักทายครับผม วริกาทักไลฟ์ครับผม ปิดหน้าจอ แล้วเข้ามาใหม่ครับ มันจะขึ้นคำว่าพักหน้าจอหรือดำเนินการ เฮาดำเนินการต่อครับ แล้วเฮาก็จะเห็นแบบนี้ นี่คือการทำตรงนี้นะครับ ผมยาวไปละครับผม ผมยาวไปละครับ ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ นะครับเด้อ แล้วก็เพื่อนๆ ของเฮาทุกผู้ทุกคนครับ ที่เตอร์ทุกผู้ทุกคนครับ หากคำพูดใดที่พูดคิดแล้วก็วิเคราะห์มาเป็นระยะเวลาโดนแล้วครับ ตอนนี้จนมั่นใจนะ คุณสุภชัยเพิ่นก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เบิดทุกอย่างแล้วล่ะครับผม เพิ่นก็มีประสบการณ์มากและน้อย ซ้ำซองอยู่ตรงนี้ก็พยายามที่จะแบ่งปันให้หมู่คือกันครับผม ผมก็มาถ่ายทอดอีกทอดหนึ่งครับ คือนำไปปฏิบัติเรียบร้อยแล้วก็เลยมาถ่ายทอดต่อ นี่ลองเบิ่งผมเคลียร์ไปเรียบร้อยครับ เมื่อวานนะครับก็สบายใจนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับผม ก็อาจจะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆ เฮาบ่ได้เต็มที่ หลังจากเพื่อนๆ เปิดบ้าน 11 นาทีนะครับเนาะ กะตกไลฟ์ไป บ่ได้ตกหรอกครับผม มันรอดำเนินการอยู่แล้วครับผม ก็ไปแล่นไปเบิ่งเน็ตมันแดงจึ่งขึ่ง ก็แสดงเน็ตมันใช้บ่ได้ครับเนาะ เขียวลงครับผม รู้บ่ ข่อยบ่รู้ ที่รู้ๆ ข่อยบ่เห็นคอมเมนต์แล้วครับผม ทักทายเด้อจ้า สวัสดีคุณวัชชา เอ้า บ่แม่นครับ สวัสดีครับผม ปิดหน้าจอ แล้วเข้ามาใหม่ครับ มันจะขึ้นคำว่าพักหน้าจอหรือดำเนินการ เฮาดำเนินการต่อครับ แล้วเฮาก็จะเห็นแบบนี้ นี่คือการทำตรงนี้นะครับเนาะ คุณพี่อ้อย แล้วก็ตุ๊กเลยโหด ทักทายคุณวัชรี จ้าแม่ติ่งหมูแดดเดียว ทักทายเด้อ จากราชบุรีเด้อครับ ที่นี่ก็ได้ครับผม ทำกับข้าวอยู่เด้อจ้าครับผม ทำแซ่บๆ เด้อ สิไปแวะเวียน เครื่องเดียวครับผม มีเครื่องเดียว มีโปรไฟล์เดียว คือคุณปู่ใช้บอกนะ แล้วก็พยายามทำตรงนี้ให้ได้เต็มที่ แล้วก็ให้ใจหมู่ครับผม น้องลี่ก็เข้ามาเยี่ยมชม มาเป็นกำลังแรงใจ มาให้พลังบวกนะครับเนาะ สวัสดีนะจ๊ะพี่แม่น้องพลอยเสมอ บอกว่าดำเนินการต่อ เพราะตอนนั้นเราพักหน้าจอไปนะครับเนาะ มันคือการพักหน้าจอแล้วเราเข้ามาเราจะเห็นเพื่อนๆ เราจะเพื่อนๆ เขาจะเข้ามาให้กำลังแรงใจนะครับเนาะ นี่ขึ้นมาบ่แตกครับผม ก็เลยมาปลูกซะ หยุดๆ อ่านผิดชีวิตเปลี่ยน เพิ่นว่านะครับเนาะ เกว่าครับผม บ่เป็นหยังจ้า สวัสดีเด้อ ก็บอกต่อเพื่อนๆ แล้วก็ทำไปครับผม หางานคงต้อง กะแล้วแต่ครับผม ช่วงนี้นะครับเนาะ สำหรับผมกะ ตุนนะครับเนาะ ตุนชุรีกรครับผม เข้ามาให้กำลังแรงใจอีกหนึ่งกำลังแรงใจ สวัสดีนะจ้า ฉันว่าครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับครับผม แต่นะครับเนาะ พี่ออยลี่ ผมทักทายน้องแอลเด้อ